เอาละครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง 10TB 10 TB นะครับ แล้วตอนนี้ท่านกำลังรับชมอยู่ในเกม TSX by Astronize นะครับสำหรับ quest นี้นะครับผมจะเป็น quest หินดีบุกนิรนาม0/1ก็คือหามา 1 ก้อนนะครับ เวลาเรากดไปที่ quest ใช่ป่ะ มันจะให้เรามาถึงที่ตรงนี้นะครับ ก็คือสี่แยกตรงนี้ แล้วพอเราทำ quest หาแล้วก็ตี monster เพื่อที่จะหาหินดีบุกนิรนามเนี่ยก้อนเดียวเนี่ยทั้งวันก็ไม่เจอนะผมบอกเลยนะครับเนี่ยฮะคือหาแบบหายากมากๆนะครับบางคนนี่แบบหาเป็นวันนะไม่เจอนะครับกดหายังไงก็ไม่เจอนะครับวิธีแก้นะครับง่ายๆเลยนะครับให้ทุกคนกดมาที่เป้นะครับตรงกระเป๋าเรานะครับแล้วกระเป๋าเราจะมีตรงนี้เลยนะจะมีเศษดีบุกนิรนามนะครับให้เอาเศษดีบุกนิรนามเนี่ยไปหลอมนะครับเพื่อที่เป็นหินดีบุกนิรนามนะครับให้ทำการกดเข้ามาที่มุมขวาล่างนะครับแล้วก็ไปที่หลอมนะครับแล้วก็ทำการกดที่เศษหินดีบุกนิรนามนะครับกดไปอย่างละหนึ่งนะครับใส่ไป2ช่องนะครับมันถึงจะหลอมได้นะครับนี่ครับอันนี้1นะครับ1ก้อน1ก้อนนะครับแล้วกดหลอมเลยนะครับปึ๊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 บ เราก็จะได้มาเป็นหินดีบุกนิรนามแล้วนะครับผมนะฮะแค่นี้เองนะครับท่านผู้ชมนะครับ quest ผ่านแล้วนะครับนี่ฮะ01หายไปแล้วนะครับตอนนี้ก็อาจจะกลายเป็นหินดีบุกนิรนามไปส่ง quest แล้วนะครับผมนะครับกดไปเลยนะครับเพื่อที่เราจะไปส่งหินดีบุกนิรนามนะครับโอเคส่ง quest ได้เลยนะครับนี่เลยนะฮะกดส่งได้เลยเรียบร้อยครับผม mission complete level ขึ้นทันทีนะครับเพราะว่าได้รับ EVP นั่นเองนะครับสำหรับ quest ส่งหินดีบุกนิรนาม1ก้อนก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับไงถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดหัวใจรัวๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนในการลงคลิปครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับสวัสดีครับ